กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมนายบอลบอลกับเกม Modern Warships วันนี้อยู่กับเจ้าเรือ Port Royel นะครับ เป็นเรือลาดตระเวนนะครับนะ แต่เป็นเรือที่ผมชอบมากนะครับ เพราะว่า มันมีครบเครื่องในเรื่องการฆ่านะครับนะ ก็ เสียอย่างเดียวนะครับ แค่ไม่มีตอร์ปิโดนะครับนะครับหนึ่งนะครับ เจ้าเรือลำนี้นะครับ มีข้อดีคือ missile เนี่ย3 burst เลยนะครับ3แยกกัน3ปุ่มกดนะครับ หัวเรือกลางเรือแล้วก็ท้ายเรือนะครับ มีให้หมดเลยนะครับ ยิงจากข้างไหนก็ได้เลือกเอา นะครับ ถ้าคนเล่นบ่อยๆจะจำได้จะปล่อย burst ไหนก่อนนะครับ นะ โอเค แล้วก็ปืนใหญ่2กระบอก ซึ่งเราก็ปรับแต่งได้นะครับ ส่วนผมนั้นชอบปืน โคริเซียนะครับนะ ก็ว่ากันไป ใครชอบ railgun ก็ใส่ railgun นะ ใครชอบ AK ก็ใส่ AK แต่ใครที่เพิ่งผ่านเลเวล15 ใหม่ๆ ก็อยากให้ติด AK ไปก่อนนะครับ แรงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไปต่อด้วย Buckshot นะครับ แล้วค่อยไป railgun นะครับ ได้เหมือนกันนะสำหรับคนเก็บเลเวลนะครับผม โอเค ก็อย่างที่เห็นครับ เจ้า missile นี้จะมีด้วยกัน3 burst นะครับ แยกปุ่มกดด้วย 3 ปุ่มกดนะครับ ก็ยิงสลับกันเป็นลูกเล่นที่ดี นะครับ แล้วก็ปืนใหญ่โคริซิยานะครับ ให้มาหน้าหลังเลยนะ ไม่ธรรมดานะครับ2กระบอกนะ แล้วก็เจ้า อย่างที่เห็นครับ อยู่ด้านหลังด้วยอีกกระบอกหนึ่งเห็นไหมครับ นะครับ ไม่ธรรมดาบอกเลย แล้วก็ missile อยู่ข้างหลังนะครับ อีกอันนึงเป็น SeaRAM นะครับ ติดกลางเรือเลยนะครับ นะ แล้วก็เจ้า Sparrow นะครับนะติดท้ายเรือนะครับ โอเค แล้วก็ลูกรักเรา Black Ghost นะครับนะ หลักๆก็มีเท่านี้นะครับสำหรับใครใช้เก็บเลเวล Port Royel ก็เป็นตัวเลือกที่ดีหรือเลือกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ผมว่ามันโอเคเลยสำหรับผมน่าจะเป็นช่วงแรกที่เก็บเงินนะครับ เจ้าตัวนี้ก็พาผมเก็บเงินได้เยอะอยู่เหมือนกัน นะครับ ในเรื่องของ tier 2อ๋อไม่ใช่ tier 3หลักๆ Port Royel ก็ประมาณนี้ครับ เล่นนะครับ โดยใช้มุมแอบนะครับนะถ้าเล่นโคริเซียก็ใช้มุมแอบยิงไป นะครับ ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า ใช้ railgun ก็ยิงไกลๆได้นะครับ แล้วก็ใช้ missile เป็นแชมป์ก็ได้นะครับ เพื่อยิงไกล นะครับ ได้ความเร็วเหมือนกัน ไปดูในเกมกันนะครับไปลุยครับ นะครับตานี้นะครับเป็นตาที่ยากพอสมควรนะครับ แต่ทำ ไปได้ดีนะครับ ดียังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก้อนหินก้อนแรกนะครับ เรายังไม่เปิด map เพราะว่าเราอยู่หน้าสุดนะครับ ตรงกลางสุด ซึ่งแน่นอนนะครับ เราอาจจะโดน burst เป็นชุดแรก เจอลำแรกแล้วก็ยิงนะครับ ยิงครับ โอ้โห ถ้าเขาไม่เห็นเราเขาเห็นเราแล้ว โอเค ยิงครับ ยิงครับ แป๊บเดียว 90,000 เห็นไหมครับ นี่ถ้าเขาไม่เห็นนี่ยิงแป๊บเดียว 90,000 อันนี้กระสอบทรายนะ เละแล้วครับ ถ้าอย่างนี้กระสอบทรายอย่างนี้ นะครับ <laughs> นาฮิมอฟนะครับ เป็นเรือที่มีพิษสงเฉพาะใกล้ๆนะ ไกลๆเฉยๆนะครับ นะ โอเค อย่างนี้เราก็เปิดไปครับ วาริแอค ก็ missile เราก็แพ้วาริแอคนะครับ อาจจะโดนเขาแค่ burst 2 burst นะครับ ที่เหลือก็ โดน AA เขาเก็บไปนะครับ โอเค ดูดิ ดูดิ ถ้ากดไม่ทันนี่ อันนี้ขนาดกดทันแล้วนะ โอ้ย โดนยามาโตะอีก มาทุกอย่างเลยเว้ย เฮ้ย ยามาโตะอัน เดี๋ยวเล่นยามาโตะกันนะครับ ลุมยามาโตะกัน ยิงไหมครับ 200,000 กว่าแล้วแป๊บเดียวนะครับ ยิงไหมครับ นี่นาทีเดียวเองนะเนี่ย ติดหินครับ อ๋อ ข้อเสียของ port royel ก็คือ เรืออาวุธมันจะอยู่หัวเรือท้ายเรือนะครับ ซึ่ง control ยากอยู่เหมือนกัน นะครับ นะ สมมุติว่าเราเล่นสายแอบเนี่ยนะครับ อาจจะยิงได้แค่ burst เดียวนะครับ อาจจะเป็นป้อมหน้ายิงหรือว่าป้อมหลังยิง เพราะอีกป้อมหนึ่งมันจะต้องติดนะครับ นอกจากเราโผล่เรือไปหมด นะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ติดกำแพง เราต้องโผล่เรือออกไปเยอะเลยนะครับ หรือไม่ต้องหันหัวเรือให้ไปทางศัตรูเพื่อจะยิงได้ตรงๆนะครับ โอเค เรือดำน้ำก็โผล่อย่างนี้ เขาไม่เห็นเราหรือเปล่าครับเนี่ย อ้าวยิงครับถ้าอย่างนี้ ยับบอกเลย นะครับ CN ให้ร้อยเหรอ ไม่ปล่อยจรวดเป็นไรเนี่ย เป็นบอทปะเนี่ย <laughs> เป็นบอทหรือเปล่าครับ นะครับ คนหรือบอทครับเนี่ย บางขนาดนี้ สงสัยจะเป็นบอทนะครับ หรือว่าเป็นคน เฮ้ย หรือว่าเป็นบอท เฮ้ย หรือเป็นคน <laughs> เอาไม่เป็นไรครับ เรายิงไปเลยครับ ยิงยับยับกับเขาไปนะครับ แตกหนึ่งครับ โอเค เราไม่ได้ค่ายนะครับเพื่อนๆ เจ้าวาริแอคลำนี้นี่ตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะ มันชอบซ้ายขวาซ้ายนะครับเพื่อนๆ นะ ผมเลิกเล่นมุกนี้แล้วนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อเอานะ <laughs> โอเค ยิงไปครับ ยิงไปครับ เหมือนข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่าง เฮ้ย ข้างๆ เฮ้ย ข้างล่าง เฮ้ย ข้างๆ เฮ้ย ข้างหลัง ถูกแล้ว นะครับ อาศัยบุญบารมีเรา บุญบารมีก็มา <laughs> นะครับ เพื่อจะเอาเราเป็นกำบังแน่เลยเนี่ย นี่ไง เห็นไหมครับ มันอะไรกันครับเนี่ย เพื่อนๆ เราไม่ใช่ตัวแท้งนะ อันนี้ก็มาแอบหลังเรานะครับ นะ แหม ใช้เราเป็นเกราะกำบังเลือดตัวเองไม่ลดเลยนะครับ เรายิงก่อนครับ เราต้องเก็บ1ศพนะ ไม่งั้นเดี๋ยวฝั่งเราเสียเปรียบนะครับ ตอนนี้ 3-3 เท่ากัน นะครับ ยิงไปครับ เวทแอกโผล่มาอย่างนี้บอกเลยแตกนะครับ นะ แล้วเพื่อนเราก็น่าจะแตกไปเรียบร้อยแล้วครับ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ <laughs> พูดไม่รู้เรื่องเลยจริงๆนะครับผม โอเคยิงไปครับ อะไรเนี่ย ข้อเสียของผมมีข้อหนึ่งนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยรู้สึกเกมมันจะมีปัญหาหน่อย นะครับ อย่างผมกดเพิ่มเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันชอบไปเปิดสลับหน้าจออะไรก็ไม่รู้ ผมงงไปหมดแล้วเนี่ยนะ บางทีหน้าจอค้างบางทีไม่ยอมเพิ่มเลือดให้ผมด้วย นะครับ ทำให้เกมเสียแผนไป นะครับ อ้าว อันนี้จอดให้เรายิงครับ เขาจอดให้เรายิงทำไม ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ผมว่าเขาล็อกเป้าอยู่ นะครับ นะ กดใส่ missile ใหญ่เลย ใครเคยเป็นบ้างครับ กดใส่ missile ใหญ่เลย แต่ missile ยังล็อกเป้าอยู่ กดยับยับเลยครับ แต่ยังล็อกเป้าอยู่ นะ อย่างเงี้ยครับ เขาไม่ยิงเรานะ เขากดมัวแต่กด missile นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ กดยิงก่อนแล้วค่อยกด missile นะครับ ถ้าเจออย่างนี้นะ เจอขอบหินแบบนี้นะครับ แตกนะครับอย่างนี้ โอ้แต่ฝากรอยแผลกับเราไว้เจ็บมากเลยจริงๆ ก็เหลือ 2-1 นะครับ ถามว่าได้เปรียบไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ที่ยามาโตะนะครับ ระยะใกล้เนี่ยบอกเลย burst เดียวแตกได้เลยนะ100,000เนี่ย เพราะฉะนั้นต้องรอปั๊มเลือดก่อนนะครับ โอเค ถ้ารอปั๊มเลือดแล้วเราจะโผล่ไปนะครับ เราขอแง้นหน่อย แง้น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 เห็นธงตกใจ <laughs> เห็นธงก็ตกใจแล้วครับ เรือลำนี้มันเป็นอะไรที่โคตรโอเวอร์เลยนะครับ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกนะครับ เป็นอะไรที่ที่สุดของญี่ปุ่นแล้วนะครับ สมัยนั้นนะครับผม แต่เราโผล่ไปหาเขาไม่ได้ว่ะ ถ้าเราโผล่นี่เราบึ้มแน่เลย เลือด140,000น่าจะแตกนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ เพื่อนอยู่นู่นนะครับ ถ้าเพื่อนเราเก่งนะ เพื่อนเราจะดำน้ำมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่ว่านะครับ มาจมให้เรานะครับ เราจะล่อให้ยามาโตะเนี่ยนะครับ โมโหเรานะครับ แล้วก็ต้องเผยตัวตนที่แท้จริงออกมานะครับ เราบอกกับ submarine นะครับ quickly <laughs> เร็วๆหน่อย ไหนดูดิมีเขาจะตอบมันไหมนะครับ ไม่มีสัญญาณตอบรับครับ ซึ่งโอเคเราก็จัดหน่อยครับ แต่จะมาโตแล้วเลือดเราเยอะแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นี่เราโผล่ไปยังไงก็แตกเห็นไหมครับ เพื่อนๆเหลือ 69,000 อ่ะนะครับ ยับเลยจริงๆ ถ้าอย่างนี้ยับเลยอ๋ออีกอย่างหนึ่ง port royel ถอยเรือช้ามากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาบวกต้องเดินหน้าเท่านั้นนะครับ หมายถึงหันตูดออกมาแล้วก็สมมติยิงเขาได้แล้วแล้วก็เดินหน้าเข้าไปนะครับ เพื่อนๆดูกันมาถึงตอนนี้เพื่อนๆรู้ไหมครับ นี่มันศึกอะไรนะไม่ใช่ศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับ ไม่ใช่ศึกอะไรทั้งนั้นนะครับ ศึกเรือที่มีปัญหากันอยู่ตรงนี้นะครับนะได้รับภารกิจให้ปกป้องหินก้อนนี้ไว้ครับ จริงเหรอเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย พูดเป็นเล่น <laughs> ตั้งแต่ต้นเกมไม่ไปจากหินก้อนนี้เลยนะครับ ปล่อยฮอไปครับนะเฮลิคอปเตอร์นะครับแบ็กโกดด้วยความเร็วของเขานะครับ เราจะบินอ้อมยามาโตะแบบในคลิปนะครับนะ ก็นะครับยิงไปครับ 1,400,000แล้วครับเพื่อนๆ เกมนี้โคตรตึงครับ นี่เราปล่อยยับยับเลยนะครับ จริงๆถ้าเพื่อนเราไม่แตกนะเพื่อนๆครับ เราจะน่าจะชนะยามาโตะปล่อยบอมหน่อยไม่โดนนะครับนะโอเค เนี่ยเสียดายมากเลยครับ ถ้าเพื่อนๆในทีมเราเนี่ยพยายามยื้อไว้หน่อยนะ ไม่โผล่หัวให้เขายามาโตะยิงเล่นนะ เราอาจจะชนะก็ได้นะครับ พูดแล้วเศร้าอ่ะไม่เป็นไรครับ เริ่มตามใหม่กันนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกานะครับ เฮ้ย เสียเวลา เฮ้ย ถูกแล้ว <laughs> อ่ะ5 บาท 10 บาทนะครับ เอากันว่ากันไปนะ โอเค ไม่ไฟเอาไม่ใช่ ไม่หายจะบอกพิมพ์ว่าไม่หายนะครับโอเคเปิดมาเจอดิมิตี้นะครับโอ้โห เจอ2ลำครับเพื่อนๆ ถ้าอย่างนี้นะเจ็บไปทั้งหัวใจแน่นอนนะครับยิงไหมครับ ถ้าอย่างนี้เรายิงไปเลยนะเราเสียผู้ไปแล้ว1ชุดนะครับเราจัดเขาไปได้1ดอกนะ 29,000 โอเคได้อยู่แล้วเขาจะจมแล้วถ้าเราจดผู้ไม่ทันเราอาจจะจม นะครับชุดนี้ชุดใหญ่มากโอเคมันดำไปนะครับดิมิตี้อีกลำหนึ่งครับเรา ก็เรียกว่าเรา หวยออกที่เราอะครับเพื่อนๆนะครับถ้าอย่างเงี้ยนะเราทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องบู๊สุดฤทธิ์นะครับถอยไม่ทันแล้วนะครับนะเพราะว่าเราคิดช้าไปก็แตกไปนะ1ลำนะครับแตกไป2ลำแล้วเรารอดแล้วแต่ไม่รอดตรงตอร์ปิโดเนี่ยต้ม เกือบไม่รอดนะครับเพื่อนๆนะ มิดไปลูกหนึ่งนะครับโอเคเหลือทางนู้นอีกทางนู้นปล่อยจรวดมาโดนนี่แล้ว ตะลุมตุมบอลซะเหลือเกินโอเคไม่เป็นไรครับยิงตรงนี้ได้เราได้หินอีกแล้วครับ จุดยุทธศาสตร์เราหินก้อนนี้นะครับตอนนี้เรายึดหินก้อนนี้ไว้นะครับนะ <laughs> โอเคยิงมันครับยิงมันอย่าให้มันรอดไปได้นะเพื่อนๆนะเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยนะครับอันตรายมากตอนนี้เขาเห็นเราแล้วนะว่าเราโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับก็จะบินมาหาเรานะครับเป็นโดรนนะตอนนี้เป็นโดรนเขาน่าจะไปยิงมาหมดแล้วแหละหันเรือมาหาเราแล้วเราปั๊มเลือดด่วนๆเลยครับเหลือ 32,000 นะครับต้องวิ่งออกไปแลกแล้วครับนะโอเคต้องจมเขาให้ได้ครับไม่จมเราจมครับ ไม่จมเราจมไม่จมเราจมโอเคแตกหนึ่งครับโอเคอ้าวเหลือวารีแอกลำเดียวอย่างนี้ก็ง่ายแล้วตอนนี้เหมือนจะกินหมูครับเพื่อนๆนะครับ นะโอ้โห 24,000 4,200 ครับแป๊บเดียวนะครับนาทีครึ่งนะครับ2นาทีนะครับจบเกมนะครับ นะ2นาทีกับอีกไม่กี่วินะครับ20กว่าวิได้มั้ง นะครับจบเกมนะอันนี้ก็มากับเพื่อนนะครับเพื่อนในเกมนะครับก็ข้อดีของเจ้า Port Royel นะครับฟาร์มก็ดีดีมากๆเลยแหละนะครับแล้วก็เก็บเลเวลก็ดีนะครับสามารถนำไปล่าฮีโร่ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอยู่ที่เพื่อนแล้วว่าชอบอะไรสำหรับคนที่ขึ้นมาใหม่ใน tier 3นะครับอยากจะซื้อเรืออะไรผมอยากจะแนะนำเป็น Port Royel นะครับเป็นเรือที่ดีที่สุดแล้ว ในตอนที่ผมขึ้น tier 3มานะครับให้เลือก Port Royel เลนไฮแล้วก็วิลล่ากัปผมเลือก Port Royel ครับเป็นที่สุดของจรวดแล้วนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับคลิปมีประโยชน์อย่างนี้นะครับอย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมโอเควันนี้พอเท่านี้แหละไว้เจอกันครับเจอปืนครับผมปัง บาย